แน่นอนจริงๆ วันนี้อยู่กับรถขวัญใจชาวต่างชาติ อ้าวทำไปเล่นไปแน่นอนนะ จากคนที่มาซื้อนะครับในตัวของ Ford ทั้งหลายนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือชาวต่างชาตินั่นเองนะมาเขามั่นใจในสมรรถนะด้วยแบรนด์ด้วยแล้วเนาะแล้วก็เรื่องของความชอบความกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบบคนที่ชอบในรุ่นของ Ford จริงๆนะหนึ่งเลยนะครับผมก็คือคนที่ชอบในเรื่องของสมรรถนะด้วย และนอกจากออปชั่นหรืออะไรต่างๆนะผมว่าราคาและการขับขี่ก็น่าใช้ อย่างคันนี้ครับเป็นตัวของ Ford Everest สองจุดศูนย์ ครับ Titanium Plus ปี สองพันยี่สิบสอง โฟร์ Wheel ขับ สี่นะสเปคแบบนี้นะกับโมเดลนี้กลมๆ มนๆ หน่อยนะ สวยคลาสสิกสไตล์เมกันเลยนะครับ สไตล์วัยรุ่นเมกันนั่นเองอ่ะหน้าตาหล่อๆ แบบนี้นะครับ ยกสูงกำลังดีนะล้ออะไรต่างๆ ดูดีทูโทนครับ แล้วก็พวกโครเมียมหรือสัญลักษณ์อะไรต่างๆ ก็เดิมๆ อยู่ครบเลยทีเดียวครับ ขับขี่ดีขับสนุกเนี่ยแหละหัวใจของเขาเลยนะ มอบนะครับในเรื่องของสมรรถนะและความสุขมามาลองขับที่โตโต้คาร์แล้วคุณจะติดใจ เดี๋ยวผมพาไปชมภายใน ผมบอกเลยเปิดมาก็ต้องร้องว้าว ในยุคที่แข่งขันกันสูงแบบนี้ Ford ก็ต้องใส่ไอ้นั่นใส่ไอ้นี่เพิ่มเข้ามาเพื่อแข่งกับแบรนด์เจ้าตลาดไปดูกันเลยครับปะหน้าจอระบบแบบสัมผัสนะใช้งานกันแบบง่ายๆ เดินทางกันแบบสบายๆครับ แล้วก็ตัวของเบาะอะไรต่างๆ ก็กว้างขวางนี่นั่งสบายไซส์แบบยุโรปอเมริกาเลยครับเอ้ยดูดีนะครับผมเวลานั่งไปนะ ผมว่าสบายแน่นอนนะครับนี่ขนาดนั่งอยู่แบบอยากจะหลับแล้วนะครับ ของผู้โดยสารด้านหลังก็เยี่ยมเช่นเดียวกันกว้างขวางหลังคาสูงครับ แถวนั่งที่ สาม ของเขาเป็นแบบไฟฟ้านี่เป็นไฮไลท์ของเขาอีกจุดหนึ่งเวลาจะวางของขึ้นของลงของตัวนี้ก็ง่าย ไม่มีรุ่นไหนให้มา อ้าว เดี๋ยวดูด้านข้างก็ดูดีนะครับ ปุ่มขับ สอง ขับ สี่ ในตรงนี้คุณปรับได้ แล้วก็มีโหมดในเรื่องของขับขี่ตามพื้นถนนให้อีกต่างหาก อัดมาให้เยอะแบบนี้ไม่ชอบไม่รู้ว่าไงแล้ว มา มาทดลองขับกันก่อน เดี๋ยวไปดูราคากันครับว่าราคาเท่าไหร่ รับรองติดใจแน่นอนครับ ไปดูราคากันเลยครับไป ราคาครับ คันนี้ สองพันยี่สิบสอง warranty ศูนย์ยังมีให้ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ท่านใดคลิกขึ้นมาดูและอยากโดนวู่วามก็โทรมาได้เลยที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ถ้ายังเหงียมเหงียมเจียมเจียมอยากจะดูข้อมูลกันก่อนก็ทักกันมาได้ เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปไปป้ายยาซะจะได้มาดู คนที่สนใจสีอื่นนะก็มีตัวของสีน้ำตาลก็มีสีน้ำเงินก็มีสีส้มก็มีทักมาได้มีหลายคันนะครับ วันนี้แม็กลาไปก่อนสวัสดีครับ